สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ go around dot com G O L D A R O U N D วันนี้ศุกร์ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมก็กำลังจะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วในเดือนนี้เองมีหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงทองคำให้ได้ติดตามกันนะครับ แต่ในคลิปที่สองของวันนี้ผมจะไปพูดคุยกับทางดรพิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำไปดูกันว่าผลดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผู้บริโภคเองยังคงมีความเชื่อมั่นหรือว่ายังลังเลต่อทิศทางของราคาทองคำมากน้อยแค่ไหน และก็กรอบการลงทุนในมุมมองของทางศูนย์วิจัยทองคำเป็นอย่างไรบ้างก็จะไปพูดคุยกับทางดรพิบูลฤทธิ์กันครับ สวัสดีครับ ดรพิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผลวิจัยเป็นไงบ้างครับเดือนนี้นักลงทุนยังคงลังเลเหมือนกับนักลงทุนในตลาดโลกป่ะครับ
วันนี้ใช่เลยครับ ถ้าในเดือนนี้นะฮะก็คือถ้าเกิดเราดูในมุมมองของนักลงทุนที่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย
อือฮึ
ก็คือเรียกว่าทุกอย่างเท่าๆกันหมดเลยนะครับ ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ซื้อ แล้วก็จะซื้อนะครับก็
อืม
คือเรียกว่าลังเลนะครับ แล้วก็ส่วนตัวดัชนีเนี่ยก็ชัดเจนนะฮะว่าออกแนวว่าไซด์เวย์คือนิ่งๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือนิ่งๆอยู่ในระดับสูงนะครับไม่ได้ไม่ได้ลดลงนะครับ
อือฮึ
ไม่ได้ เอ่อ เรียกว่าเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ มีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มี เรียกว่าไม่ได้ขึ้นอย่างเป็นสาระสำคัญนะฮะ ก็คืออยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นเอง
อืม อือฮึ ปัจจัยอะไรบ้างครับปัจจัยอะไรบ้างครับที่เข้ามากระทบ
นะครับ
ดูเหมือน ดูเหมือนที่ผ่านมาเราดู เอ่อ เฟดก็ยังคง คาดว่าจะคงดอกเบี้ยนะครับ ใน ในมุมมองของดร
ครับครับ
ดร.บุริศเองมองยังไงดีครับ
คือมุมมองของผมคิดว่าเขาคงคงจะดูตัวเลขทางเศรษฐกิจนะฮะ ก็แนวโน้มเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
ก็คือคงจะคงจะคงดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงไปจนกว่าจะสิ้นปี
อืม
อันนี้อันนี้คืออย่างอย่างเร็วนะฮะ อย่างเร็ว
ยังเร็วใช่ไหมครับ
นะครับว่าว่าถ้าเกิดว่าจะจะมีการลดดอกเบี้ยอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เข้ามาแทรกเนี่ย คงจะอย่างน้อยๆนะครับ ผมว่าเขายืนยันตัวนี้มาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีแล้ว
อืม
นะครับ ว่าจะขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆอีกสัก สองสามครั้งนะครับ เรียกว่าตอนนี้มัน ห้าจุดสองห้า ก็
ก็ถือว่าสูง <chuckles>
มันก็ยังสูง แต่ว่าก็ยังมีโอกาสขึ้นได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือคือเท่าที่ผมเช็คนะครับ มา
ครับ
ช่วงประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็
อืม
เสร็จทุกคนก็ค่อนข้างมองไปในทิศทางเดียวกันว่ายังขึ้นได้อีกนะครับเพื่อเอาเรื่องของเงินเฟ้อให้มันอยู่หมัดจริงๆ
อือฮึ อือฮึ
นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนเนี่ย ผมว่าเขากังวลตอนนี้เลยนะฮะ ก็คือเรื่องสถานการณ์ธนาคาร
อืม
กับตัวเพดานหนี้
อือฮึ
นะฮะ แต่ว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของอเมริกาเป็นหลักเลยนะครับ ที่เขามองว่าคงจะดันนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้ราคาทองนั้นมันลงมาง่ายๆครับ
อืม ก็คือ ก็คือยังอาจจะลดลงบ้าง แต่ก็คงไม่มีการลงไปแรง ๆ เพราะเชื่อว่าถ้าเกิดลงแรง ๆ นี่อาจจะมีการ
ถูกต้อง
การช้อนซื้อแน่นอนถูกไหมครับ?
ถูกต้องแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า player เยอะขึ้นเยอะนะฮะ
ครับ
นะครับเรามีเรามีเรื่องของปกติเนี่ยตัว
อือฮึ
demand ของทองคำเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเอ่อเรียกว่าธุรกิจจิวเวลรี่การลงทุนนะครับเอ่อพวก
อืม
coin ต่างๆนะฮะ
อือฮึ
เอ่อลงทุนในทองแท่งในเหรียญนะครับเหรียญทองคำอะไรพวกนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีหลังมาเนี่ยมีเรื่องของการบริโภคเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น
อือฮึ ครับอือฮึ
นะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับประเด็นที่บอกว่าทองคำไทยเนี่ยมีทุนสำรองเพิ่มขึ้นนะฮะสิบปีหลังเนี่ยเป็นอันดับสองรองจากจีนอะไรอย่างนั้นซึ่งซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไทยเนี่ยซื้อมานานแล้วนะครับ
อืม อืมๆๆ ครับ
นะฮะ
ค่อย ๆทยอยซื้อ <chuckles>
ซื้อมาตั้งแต่ปี จริงๆซื้อมาซื้อมาช่วงช่วงปีหลังเนี่ยไม่ได้ซื้อนะฮะคือซื้อในช่วงหนักๆอ่าฮะหนักๆเลยก็คือช่วงที่เป็นปีโควิดนะครับที่เงิน
อ๋อ ซื้อสะสมมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ? อาๆ
ยู เอสดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างอ่อนค่า
ๆ ๆ ครับ
นะครับก็ซื้อช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แถวๆนั้นนะฮะ
อือฮึ
นะครับที่ที่ทำให้ขึ้นมาอยู่ในอันดับสูง
อืม
นะฮะของของเอเชียนะครับ
อือฮึ
ก็ก็เป็นอย่างอย่างนั้นมากกว่าคือถามว่าจริงไหมก็ถูกต้องครับแต่ว่าไม่ได้เพิ่งซื้อเมื่อ quarter ที่ผ่านมานะฮะซื้อมาซื้อมาประมาณสองปีแล้ว
อือ ๆ ๆ อือฮึ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง demand ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วน demand อีกอันหนึ่งถ้าก็เป็นเรื่องของ
อือฮึ
demand เรื่องของจิวเวลรี่นะครับเรื่องของเอ่อเรียกว่าทองรูปพรรณแล้วกันนะฮะ
อือ ๆ ๆ
นะครับก็เรียกว่าลดลงอย่างชัดเจนเพราะว่า
<chuckles>
เอ่อราคาทองอยู่ในระดับสูงนะครับ
ครับ
นะครับนี่ขนาดว่าเราเราคิดว่าจีนเนี่ยเขาเปิดประเทศแล้วน่าจะมีผลที่ดีต่อการบริโภคทองรูปพรรณโลกนะครับปรากฏว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อือฮึ ของไทยเป็นไงบ้างอะครับทองรูปพรรณ?
นะครับ ของไทยเงียบเงียบแน่นอนครับตอนนี้น่าน่ากังวลมากนะครับเพราะว่าเอ่อพอทองขึ้นมาอยู่ในระดับสูงเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีซื้อไม่มีขายเลยเพราะว่าเอ่อการ
ขายก็ไม่ขายด้วยเหรอครับ?
จะขายใช่ครับเอ่อถ้าจะขายก็เอ่อหลายๆท่านก็มองว่าก็ขายแล้วเอาเงินเอาไว้ทำอะไร
อ๋อ ครับ อือฮึ
นะครับแล้วขายแล้วหลายๆท่านพยายามอยากจะขายให้ได้เปรียบเพื่อที่จะลงไปซื้อในราคาลึกๆก็มองว่าไม่น่าลงลึกอีก
ครับ มันจะลงหรือเปล่า <chuckles> ครับ
ใช่นะครับเพราะงั้นเขาก็เลยถือว่าคงจะคงสถานะของเขาเอาไว้อย่างนั้นนะไม่อาจจะมีแบ่งขายบ้างตามเทคนิคนะฮะแต่ว่า
อืม
เอ่อถ้าเป็นรูปพรรณหรืออะไรเงี้ยผมว่าเงียบไปเลยนะฮะทั้งซื้อทั้งขายนะครับไม่ไม่ค่อยเรียกว่าเอ่อร้านทองนี่เริ่มเริ่มน่าเป็นห่วงนะฮะกลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้งหนึ่ง
อืม เป็นมานานยังครับ เป็นมานานยังครับสถานการณ์แบบนี้?
เอ่อ
ในช่วงในช่วงปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเปล่าครับ?
จริงๆต้องบอกว่าตั้ง ตั้งแต่ผมคิดว่าตั้งไม่ไม่ถึงกับต้นปีนะฮะต้นปียังเรายังพอไปได้อยู่แต่ว่าพอราคาทองมันปรับตัวสูงขึ้นนะฮะช่วงมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยสามเดือนเป็นต้นที่ที่ผ่านมานะฮะผมว่า
อืม อืม
สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาที่เขามีวิกฤตเรื่องของธนาคารสหรัฐล้มนะครับทำให้ทองมันพุ่งขึ้นไปเนี่ยทำให้ราคามันอยู่ในระดับสูงนะฮะแล้วก็เรียกว่าน้อยเลยฮะน้อยเลยน้อยน้อยน้อยลงไปเลยในสามเดือนที่ผ่านมานะฮะนอกจากจะติดเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะฮะที่มีการปิดบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นนะฮะ
อืม อือฮึ ครับ อืม อือฮึ
กลายเป็นว่าสามเดือนที่ผ่านมานี่น่ากังวลมากๆเลยนะครับสำหรับธุรกิจร้านทองไทยครับผม
<chuckles> ครับ แล้วแนวโน้มมันยัง มันยังไปต่อ อย่างงี้จะทำยังไงล่ะครับ ร้านทอง
ผมว่าเอ่อจริงๆคงอยู่ที่ถ้าไปต่อก็ไม่น่าก็ก็คงจะซึมๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็อาจจะมีอาจจะมีการเข้าซื้อทองแท่งบ้างในการเก็งกำไรนะครับส่วนทองรูปพรรณก็คงจะต้องไปรออีกทีนึงก็อาจจะต้องดูว่าช่วงเข้าพรรษานะฮะที่มีวันหยุดยาวเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนะครับจะมีเอ่อเรียกว่าความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นเพื่อซื้อกลับไปให้ผู้ใหญ่ที่บ้านหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ อ้อๆ ครับ อือฮึ
นะครับ
โอ้โฮก็หนักนะครับ สามหมื่นสองพันกว่า
แต่หนักพอสมควรเลยครับ
ๆ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เอ่อประกอบกับช่วงใกล้เปิดเทอมด้วยนะครับก็ทุกอย่างก็จะดูเงียบไปหมดครับนะก็เป็นจริงๆก็ถือว่าเป็นเป็นหน้าหน้าเงียบของของ
อาๆ ๆ ๆ อ๋อ หน้าเงียบของทองอยู่แล้ว
ของของทองอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้ทองสูงเลยเงียบลงไปอีกนะฮะ
<chuckles> ครับ เงียบเป็นพิเศษใช่ไหมครับ?
นะครับ
อืม
ใช่ครับเงียบเป็นพิเศษนะเรียกว่าเงียบมากๆเลยนะครับน่ากังวลใจพอสมควรครับ
อย่างงี้ผมถามจริง สัดส่วนร้านทองทั่วไปเอง ทอง ทองคำแท่งเขาขายได้เยอะไหมครับ?
ผมคิดว่าถ้าร้านทองทั่วไปทองคำแท่งคงไม่ได้ขายมากนักนะครับ
อ๋อ ก็คือรายได้มาจากทองรูปพรรณถูกไหมครับ?
นะครับเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่ก็จะ เป็นทองรูปพรรณส่วนมากนะครับเพราะว่าทองคำแท่งนี่จริงๆต้องเรียนว่าเอ่อนักลงทุนส่วนมากก็จะซื้อกับเอ่อเอ่ออาจจะเป็นบริษัทค้าทองแท่งหรือว่าอาจจะเป็น
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ
ร้านใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นร้านตามต่างจังหวัดก็อาจจะมีบ้างนะครับเป็นรายย่อย
ครับ อืม
นะครับหมายถึงลูกค้ารายย่อยเพราะงั้นมันก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยพยุง
ครับอือฮึ
เอ่อออเดอร์อะไรต่างๆของเขาได้มากนักนะครับเพราะว่าทองคำแท่งก็ถือว่าก็กำไรน้อยอยู่แล้วตามปกตินะฮะครับ
อือๆ ๆ ครับ อือฮึ ผมขอย้อนกลับมาถึงสถานการณ์โลกก่อนดีกว่านะครับ สาม ประเด็นหลักที่ตรงนี้คือเรื่องของเพดานหนี้
ครับครับ
เรื่องของวิกฤตแบงก์
ครับ
เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอย สาม เรื่องนี้อะไรน่ากังวลมากที่สุด
ครับ
ในมุมมองของดร.
ผมว่าถ้าน่ากังวลมากที่สุดก็คือรอบเอาใกล้ๆก่อนนะครับก็เรื่องเรื่องเพดานหนี้นะครับซึ่งแต่ให้ผมเดานะครับผมคิดว่าก็คงจะผ่านไปได้ด้วยดี
วิบูลย์เอง อืม ครับ แต่ก็ยื้ออยู่
นะครับเพราะว่ายังก็ยังยื้ออยู่เพราะว่าเอ่อถ้าทำไมถึงผมถึงมองอย่างนั้นว่าเมื่อคืนนี้มันมีการเทขายทองคำออกมาทั้งที่
อืม
เอ่อตัวเลขทางเศรษฐกิจดูเอื้อให้กับทองให้ขึ้นไปมากกว่านะฮะ
ใช่ ผมกำลังจะถามเลยอะกำลังจะถามเลย เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนทองลงนะ
นะฮะนะฮะ นะฮะ
แล้วก็มี มีเรื่องปัญหาวิกฤตแบงก์ด้วยนะ
ใช่ครับทองลงนะฮะ
แต่ผมว่าข่าวมันเงียบไปเลยอะ
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับเพราะผมผมเข้าใจว่าเอ่อน่าจะมีความคลี่คลายนะฮะภายในเรื่องของการเอ่อปรับเรื่องของเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาไม่ให้เขาเกิด default ขึ้นมานะฮะ
อ๋อครับ
ก็ดูดูคลี่คลายมากกว่านะฮะก็เลยทำให้เป็นเป็นข่าวใหญ่กว่านะใหญ่กว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจนะฮะเพราะงั้นผมคิดว่าเอ่อเดาๆนะครับว่าจากเมื่อคืนที่มีแท่งแดงลงมาสวยๆเลยเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ ๆ <chuckles> ครับ <chuckles>
นะก็ก็เดาว่าคงจะน่าจะน่าจะแก้ไขกันได้นะน่าจะคุยกันได้ภายในนะครับระหว่างสภากับทางรัฐบาลนะครับ
อืม อืม ผมคิดว่าจะใช้แบบกลยุทธ์ประเภทแล้วเอาข่าว
ครับ
อ่า เอาข่าวคลี่คลายมากลบข่าว อ่า ของ PacWest เมื่อคืนที่แบบว่าคาตัวเลข
<chuckles> ครับ
เอ่อ เงินฝากลดลง
เพราะตัวเลขเอื้อมากนะฮะเมื่อวานเนี่ยเอื้อเอื้อให้ทองขึ้นมากนะครับ
ใช่ๆ ๆ ๆๆ อะฮะ
แต่อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งอะฮะก็คือเรื่องของเงินเฟ้อที่
ลดลง
ที่ดูอ่าเรื่องการจ้างงานเรื่องเงินเฟ้อนะฮะเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆเอ่อดูเหมือนจะขึ้นผิดคาดเล็กน้อยมั้งฮะหรือว่าอยู่ตรงกลางๆนะฮะก็อาจจะทำให้นักลงทุนก็มีความคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ดอกเบี้ยยาวแน่ดอกเบี้ยสูงอยู่ยาวแน่หนึ่งก็คือ
อืม ครับ อือฮึ อืมอื มๆ
นะฮะทำให้มีเรื่องของความกังวลละถึงแม้ว่าทองจะเป็นความเซนติเมนต์จริงๆมันควรจะเป็นบวกแต่อาจจะเริ่มกังวลเรื่องของดอกเบี้ยในระดับสูงอาจจะมีการขายทำกำไรออกมาก่อนอยู่
ครับ อืม ครับ
บังเอิญว่าเขาอยู่ที่แนวต้านด้วย
อืมๆ
นะฮะ
อือฮึ
ทองคำอยู่ที่แนวต้านด้วยก็อาจจะมีการขายทำกำไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเฝ้าเรื่องของการขายทำกำไรนี่แหละฮะ
อืม
นะครับ
ก็คือไม่ข
นะเพราะว่าไอ้ไอ้ใช่ครับไอ้การที่จะขายเทออกมาเพื่อจะโฟลว์ไปที่สินทรัพย์อื่นเนี่ยผมก็ยังมองไม่ออกนะฮะว่าว่ามีสินทรัพย์ไหนที่จะเหนือกว่าทองในช่วงนี้
ครับๆ <chuckles>
ก็ต้องก็ต้องรอจังหวะของการขายทำกำไรเพื่อเข้าซื้อของเราเนี่ยแหละครับ
อือฮึ ก็คือไปด้วย Technical ใช่ไหมครับช่วงนี้?
ใช่ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องดูเทคนิคเป็นหลักด้วยนะครับแล้วก็ดูข่าวสาร
อือฮึ
ตามกันไปนะหลักๆก็ตัวสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนักลงทุนไทยเนี่ยนะฮะกังวลมากที่สุดเลยณตอน
อืม อืม ครับผม
นะฮะไม่ไม่มีเรื่องอื่นเลยนะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะครับครับ
ครับผม อือฮึ ให้กรอบลงทุน
เป็นเรื่องสภาวะเศรษฐกิจอเมริกา
กรอบลงทุนยังไงดีครับ แนะนำ
เอ่อณตอนนี้จริงๆแนวซื้อก็คงจะอยู่แถวๆ สองพัน เหรียญเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
นะครับสองพัน
อือฮึ
เหรียญแล้วก็ถ้าเกิดคิดเป็นเงินบาทนะฮะถ้าเกิดเรามาดูทองคำแท่งไทยคนที่จะซื้อลงทุนก็คงจะต้องมองแถวๆ
มี
สามหมื่นสองพัน บาททุน
โอ้
บวกลบ
ยกมาอีกแล้วครับ ยกยก
นะครับ
Low ขึ้นมาอีกแล้ว <chuckles>
ใช่เขาก็ยังลบยกโลอยู่เพราะว่าพอทองสปอตลงก็เงินบาทก็อ่อนอ่าอ่อนค่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องดูดูเป็นสินค้าไปครับถ้าทองคำแท่งเราก็ยังยืนยันว่าก็คงยังอยู่นะฮะ
อืม อ่อนค่า อือฮึ อืม
สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย สามหมื่นสองพัน ก็คงยังเป็นราคาที่น่าซื้ออยู่นะครับ
อืม เป้า เป้าเท่าไรดีครับ?
แล้วก็เป้าตอนนี้ก็ดูใกล้ๆก่อนนะฮะ สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะฮะ
อืม
สองหมื่นสามสองห้า สามสองหก แถวๆนั้นก่อนนะฮะถ้าเกิดเขาเลยได้ก็อาจจะไปเล่นกรอบบนใกล้ๆ
อืม ๆ
สามหมื่นสามพัน ซึ่ง
อือฮึ
นะตอนนี้ก็ถือว่าก็คงไม่มีใครทำอะไรเลย
มีโอกาสหลุด สามหมื่นสองพัน
นะ
ลงไปไหมครับ
เอ่อมีโอกาสนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาลงไปแตะนะฮะในในทองในช่วงกลางคืนเนี่ยนะฮะ
อืม
ไปแตะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเขายังสามารถทำราคานิวโลได้อีกนะฮะต่ำกว่า
อ้อ
สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยผมว่าก็คงมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแถวๆเจ็ดร้อยได้นะครับ
โอ้น่า
นะครับ แต่ณตอนนี้จริงๆก็ต้องเรียนว่า
น่าน่าซื้อเลยนะครับถ้าเจ็ดร้อย
ใช่ครับ ยังดูยังภาพรวมก็ยังมองไม่เห็นนะฮะว่าว่าเขาจะลงไปได้ยังไงก็ต้องติดตามข่าวดูอีกทีนึงว่ามีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ตลาดหรือเปล่า
<chuckles> แล้ว แล้ว spot อะครับ มีโอกาสแฉลบลงต่ำกว่า สองพัน ไหมครับ
ก็ยังมีโอกาสนะครับ ผมก็ว่ายังมีโอกาสอยู่นะครับเพราะว่า
ไปรับแถวไหนอะครับ สปอตรับแถวไหนดีครับ
ตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะฮะแถวๆนั้นนะบวกลบนะหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ครับ อืม
หนึ่งเก้าแปดศูนย์อย่างนั้นนะครับ
ด้านบนครับ
ถ้าหลุดอีกก็ก็ดูจะไม่ค่อยสวยงามแล้วนะครับ
<chuckles> ครับ
ด้านบนก็คงยืนเหมือนเดิมนะครับ สองพันแปดสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาผ่านไปได้ก็อาจจะใช่ครับก็ถ้าผ่านไปได้ก็คง
อ๋อก็คือไม่ มีก่อนมีก่อนหน้านั้นไหมครับ มีก่อนหน้า สองพันแปดสิบ ไหมครับต้านต้านน่าสนใจ
ก่อนหน้านั้นก็ต้องแถวแถวห้าสิบเมื่อวานนี้นะฮะ
อ๋อ โอเค
นะฮะสองพันห้าสิบ สองพันสี่สิบ กว่าๆนะครับแถวๆนั้น
ครับอือฮึ ก็ก็ยังเป็นซื้อสะสม
นะครับ ยังเป็นซื้อสะสมอยู่แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อเอ่อขึ้นไปเมื่อเมื่อขึ้นไปอยู่แถวแถวแนวต้านนะฮะก็คือเนี่ยฮะอย่างถ้าเกิดว่าเราซื้อช่วงนี้
อืม
สองพันสิบเอ็ด เราก็อาจจะต้องไปขายแถวแถวสัก สองพันสี่สิบ ซึ่งก็ได้สัก สามสิบ เหรียญผมว่ามันก็ดูน่ารักอยู่
ก็เยอะอยู่นะครับ <chuckles> ครับผม
ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดถ้าเกิดเป็น จี โอ นะฮะ Go Online ก็ถือว่าน่าน่าสนใจอยู่ครับ
โอเค ได้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณดร.พิบูลฤทธิ์ วิริยะผล ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนทองคำนะครับ ราคา gold spot ในตลาดโลกเองก็ยังมีความเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ ตามกระแสข่าวที่ออกมาตามแรงกดดันทางด้านเทคนิคราคานะครับ แต่ว่าราคาทองคำในประเทศน่าสนใจทีเดียวการที่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นมารุนแรงเนี่ยส่งผลต่อยอดขายของทองรูปพรรณเอง ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าผู้ประกอบการจะมีวางวางแผนรับมือยังไงนะครับ เพราะว่าจากตั้งแต่ช่วงโควิดมาจนถึงตอนนี้ก็ สามสิบ ปีแล้วนะครับที่ยอดขายทองรูปพรรณเองได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงมา แล้วก็ผู้ประกอบการเองก็ต้องกัดฟันกันมานานแล้วครับ หวังว่าปีนี้จะเพิ่มขึ้นยอดขายนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นแต่สุดท้ายแล้วราคากลับมาสูงขึ้นเศรษฐกิจยังกลับมาไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ยอดขายเนี่ยแทบจะลดลงเลยประเด็นนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีการแก้ไขกันอย่างไรและนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางโกรันมาฝากกันนะครับถ้าชื่นชอบยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ